เขาโอบกอดเธอไว้ในใจเริ่มต้นชีวิตกันใหม่จากนี้ไปนะคนดี
เธอนั้นหันมามองเป็นห่วงใช่ไหม ภาพที่ฉันเห็นคือเธอตอนนั้นไปดูอย่างไร หยดหนึ่งของน้ำตา ที่ไหล คือเวลาที่แสนดีได้ลิ้มรสการเป็นคู่ใน เปรียบดังเช่นซากุระที่ยังสวยงามตลอดไปใช่เลยเพราะว่าฉัน นั้นจะไม่ไปไหนไกลยังอยู่เสมอแต่ว่าเธอ นั้นเดินหลงทางที่ยังวนอยู่ในหัวใจฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้ เพื่อทำให้เธอได้รู้ว่ารักนั้นอยู่ที่ไหน
โค้งสุดท้ายใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ
ดอกไม้ที่งามสวยงามเหลือเกินแม้มันจะแห้งไปและเราคงลืมทิ้งความเสียใจไว้ในนาทีแห่งนั้นเธอจำได้ไหม ฤดูที่ซากุระกำลังแย้มบานเสียงดาวดวงใจของฉันเมื่อดังต้นไม้ต้นนี้ ฉันจะเป็นดังซากุระที่สวยงามตลอดไปใช่เลยเพราะว่าฉัน นั้นจะไม่ไปไหนไกลยังอยู่เสมอแต่ว่าเธอ นั้นเดินหลงทางและต้องเจอกับความร้าย ฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้ เพื่อทำให้เธอได้รู้ว่ารักนั้นอยู่ที่ไหน
เป็นยังไงคะเพลงนี้
ค่ะ
ซึ้งกันน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง
คิดว่าน่าจะ ไหม
<laughs> คิดว่าน่าจะคิดถึงกันด้วยใช่ไหมคะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็เพลงที่จบไปนะคะ Sakura no Ki ni Narou ดั่งซากุระตลอดไปค่ะ
ชอบเพลงนี้มาก ซึ้งกินใจมาก ฟังครั้งแรกแล้วแบบ
ใช่
น้ำตาแทบไหล
แบบเนื้อเพลงดีมาก
ใช่ใช่ใช่
แบบว่าเป็นดั่งซากุระ ที่แบบว่าถึงแม้จะแห้งไปแล้วแต่ก็ยังสวยงาม ใช่ไหมคะ ถูกปะ
หมายถึงว่าแบบร่วงหล่นแล้วไงพอร่วงหล่น
ถึงแม้ว่าจะร่วงหล่นแล้วแต่เราก็ยังคง
คง
ภาพความสวยงามนั้นอยู่ในความทรงจำ
ใช่ใช่ความหมายเดียวกันความหมายเดียวกัน
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้ใครขึ้นครั้งแรกมั้งคะใคร
เพลงนี้ใครครั้งแรกบ้างไหม
แรก หุย
จริงเหรอเคย
เฮ้ยเซียน
ถือว่า
เซียนทั้ง stage เลย
ถือว่าทำได้ดีนะคะคุณเอิร์ธ
เฮ้ยฉันไม่ผิดเพลงนี้เพลงแรกเลย
รู้สึกหวั่นห่วง รู้สึกห่วงว่าเพราะว่ามีเอิร์ธที่เป็น main vocal ของ
มีพี่เอิร์ธด้วยนะคะเป็น main vocal
no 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 แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีแค่นี้
ใช่
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
เรายังเตรียมมาอีก ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
อ่ะเข้า blocking ก่อนเข้า blocking
ให้ทายก่อนให้ทายให้ทาย
เฮ้ยโอ้แล้วจะทายยังไงอ่ะ
เขาจะทายกันยังไง
อ๋อเอาโอเครู้แล้ว
ไม่เพราะว่าถ้าเข้า blocking ไปรู้เลยไง
อ่ะ
อ๋อเออจริงด้วยโอเคให้ทาย
ให้ทาย
อ่ะเข้า blocking ก่อน
ไม่ยากไม่ยากจากแบบร้อยร้อยเพลง
อ้าวอ๋อหมายถึงว่าให้ทายจาก blocking หรือว่า
ให้ทายเลย
อ๋อ
พูดมาเลยพูดมาเลยพูดมาเลย
ทายผิดไม่เต้นทายผิดเดี๋ยวเราลงเวที
โอ้โหทายผิดเลยกลับมา
อุ้ยเออดีนะ
เขาบอกว่ามันมีป้ายแปะอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ มีหลายคนเห็นแล้วอ่ะ
เห็นแล้วเหรอ
ไม่ทุกคนอ่ะถ่ายมาจากมุมโดรนเนี่ยเราก็ซูมใช่ไหมล่ะ
แล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะคุณนา
งั้นเราเข้า blocking เลยไหมคะ
ได้ เฮ้ย
ว้าว ขอนิ้วโป้ง
พวกเรา BNK48
ฉันรักที่ใจอยู่ตรงนี้ตกหลุมรักของเบ ทำตามเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเรา อดทนความยากลำบากเพียงใดกว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไปจนถึงนาทีที่ฝันเมื่อภาพมา เป็นคนตั้งใจ ที่ทำ พอไปบอกว่าทำที่กันต้องกี่ครั้งร้องเพลงไปอยู่ไหน ทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียความมั่นใจไปมากมายคนอื่นๆเมื่อมองไปเมื่อไร คนจะเป็นประกันของฉัน ความฝันต้องเกิดจากเหยื่อที่ได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปก็ไม่ถึงมาคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ใจความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อเรียนไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่แต่คงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา ชีวิตทุ่มเทลงไป ขอเข้าสู่ชีวิตเธอด้วยหัวใจ ความรักที่ใช่ไหมจงอย่าลืมมาใส่ลงไปทุกอย่างมีแรงเท่าไร โอ้ ความฝันต้องเกิดจากเหงื่อที่ได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปก็ไม่ถึงมาคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ใจความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อเรียนไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่แต่คงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
เย้ จบไปแล้วค่ะ Shonichi วันแรกค่ะ
เย้
เย้
ตะกี้มีใครเดาถูกไหมคะ ไม่มี
อย่าเรียกว่าเดาเลยซูมกันหมดแล้ว
โอเค
ชอบไหมคะสำหรับมินิคอนเสิร์ตวันนี้ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ไหนๆก็มันช่วงสุดท้ายแล้วฝากผลงานกันนิดนึงแล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะน้องเอิร์ธยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยต้องส่งให้พี่เอิญเป็นคน เขาเรียกว่าอะไร
ฝากผลงานเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เรามีค่อนข้างหลากหลายอย่างเลย
นั่นได้แก่
ไม่ว่าจะเป็น โรดโชว์ในวันพรุ่งนี้
อ่า
สำคัญมาก
ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็น
อีกเซตลิสต์หนึ่ง
ฮุกกับ
ไม่
น้องไปยา
ไปย่า ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เรามีรายการใหม่ด้วยไหนพูดถึงรายการใหม่หน่อยสิคะนะคะ
รายการใหม่นะคะ Channel ชื่อว่านะคะ Channel ค่ะ
Channel
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไร
คอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรบ้างนะคะ ในช่องนี้นะคะ
เมื่อวานลงไปแล้วหนึ่งคลิปเป็นไงบ้างคะมีใครได้ดูแล้วบ้างเอ่ย
ดูแล
เลิศม้าก
ว เก่งมากอย่าลืมไปดูกันนะคะ
ครับผม
ใช่ แล้วมีอะไรอีกนะ มีอะไรอีก
ฝากหน่อยละกันเดี๋ยว
มีอีกเยอะเลยแต่มันพูดไม่ได้สักอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ย
มีนะมีล่ะ
เอาล่ะ
อะไรอ่ะ
ไหนเธอจะฝากอะไร
อ๋อเดี๋ยวจะฝากว่าเดี๋ยวพอเราลงจากเวทีนะคะเดี๋ยวจะมี mini hi-touch นะคะแล้วก็เอ้ย mini hi-touch จะมี hi-touch group นะคะ
มีใครไม่รู้
อ๋อจะมีพับบินก่อนนะคะอันดับแรกแล้วก็จะมีขาย
เอาพับเครื่องบินก่อน ไม่ใช่
merchandise แล้วก็
Merchandise
คาเฟ่
คาเฟ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกรุ๊ป
คาเฟ่
hi-touch ด้วยนะคะก็
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะอยากทำความรู้จักหรือว่าอยากพูดคุยก็มาเจอกันได้นะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยอันนี้ฝากผลงานหมดยัง
เรียบร้อย
หมดแล้ว โอเคขอฝากอีกอย่างหนึ่งฝาก
ค่ะต่อได้เลยค่ะ
Music Box ด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องใช้คำว่าเริ่มทำงานกันแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้หลากหลายอย่างมากเลยที่พวกเรามีผลงานยังไงฝากทุกคนนะคะ ติดตามพวกเรา BNK48 รวมถึง CGM48 ด้วย แล้วก็สำหรับมินิคอนเสิร์ตวันนี้ก็ขอจบกันไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในกิจกรรมต่อไปถ่ายรูปก่อนไหม
โอเค
ถ่ายรูป
ก่อนจะจากกันไปถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายรูปก่อน ใช่
ไป เอาท่าอะไรอ่ะสารายามี